بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك يا الله لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับบรรดาท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชม สถานีโทรทัศน์ White Channel นะครับ สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อัลฮัมดุลิลลาห์วะชุกรูบิเนียมะติลลาห์ขอต้อนรับพี่น้องผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการจงอ่านนะครับก็ ในช่วงตีสี่ครึ่งโดยประมาณเป็นต้นไปจนกระทั่งถึง ตีห้าห้าสิบนาทีนะฮะก่อนหกโมงสิบนาที เป็นช่วงเวลาของรายการจงอ่าน ที่เราจะได้ ศึกษาเรียนรู้ อัลกุรอานแล้วก็อ่านอัลกุรอาน อัลลอฮ์บอกในกุรอานว่าการ กุรอานในยามเช้าเนี่ยนะฮะ การศึกษาการเรียนรู้การอ่านกุรอานในยามเช้าเนี่ยมันจะเป็นสักขีพยาน มันจะเป็นกุรอานจะไปยืนยันการกระทำพฤติกรรมของเราการที่เราได้อ่านได้ได้เรียนรู้ได้ใคร่ครวญนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เมื่อวัน เสาร์นะครับวันเสาร์ที่ผ่านมากับงาน เจ็ดหมื่น คำทางนำชีวิตก็เป็นเรื่องราวของอัลกุรอาน เป็นคำต่างๆที่มีอยู่ในอัลกุรอานซึ่ง เจ็ดหมื่น คำเนี่ยหมายถึงว่า คำที่นับรวมนะครับนับรวมทั้งหมดนะฮะนับรวมทั้งหมดคำเล็กๆคำสั้นๆคำเล็กคำใหญ่คำน้อยอะไรต่างๆเนี่ยนับรวมหมดเลย ถึงแม้ว่าจะซ้ำกันนะครับก็นับรวมนับโดยภาพรวมทั้งหมดนะประมาณ เจ็ดหมื่น คำซึ่งถ้านับเป็นคำจริงๆโดยไม่รวมนะฮะ นับแยกคำเอาคำนี้คำว่าอ่านเนี่ยมีกี่คำคำว่า เขียนคำว่าพูดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงมาเยอะเลยนะฮะจะน้อยลงมามากเลยนะครับ เพราะนั้นก็แสดงให้เห็นว่า เราก็จะอ่าน ถ้อยคำนะอ่านที่ถ้อยคำที่ซ้ำไปซ้ำมานะหรือว่าประโยคแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยประโยคก็จะซ้ำไปซ้ำมา หรือบางครั้งประโยคที่ ใกล้เคียงกันนะคือคือเกือบจะซ้ำกันอาจจะเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนคำบางคำนิดนึงนะเปลี่ยนตรงนู้นนิดนึงตรงนี้นิดนึงนะเพราะอะไรครับนั่นคือวิถีชีวิตที่แท้จริงว่ามนุษย์เนี่ยจะต้อง ทบทวนอยู่กับการทบทวนอยู่กับการใคร่ครวญอยู่กับการสำนึกว่าเรานั้นเป็นบ่าวตัวน้อยๆนะครับ เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ ไม่ได้มี อิทธิฤทธิ์อภินิหาร หรือว่ากำลังความสามารถที่มันเลอเลิศประเสริฐอะไรอัลลอฮ์ให้มาเนี่ย นะอัลลอฮ์ให้กำลังวังชามาให้สามารถที่จะพูดได้อ่านได้เขียนได้ขยับมือขยับแขนขยับขา ขยับส่วนต่างๆของร่างกายได้เนี่ยนะฮะ <coughs> เป็นพลังที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งนั้นเลยนะมนุษย์จะเรียนรู้ว่า กินอาหารเข้าไปแล้วไปเกิดเป็นกำลัง เกิดเป็นพลังงานสามารถที่จะ มีพลังในการที่จะทำงาน นะมนุษย์เรียนรู้ว่า กินอาหารกินเนื้อสัตว์กินผักกินผลไม้กิน แป้งกินคาร์โบไฮเดรตนะเพื่อที่จะเอาไปเป็นพลังงานถามว่าแล้วมนุษย์ทำได้ไหมอ่ะ มนุษย์ทำอย่างที่อัลลอฮ์ทำได้ไหมนะครับผลิตพลังงานผลิต <coughs> ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทำให้เห็นว่ากินพืชกินผักกินเนื้อกินอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปมีกำลังมีแรงที่จะทำนู่นทำนี่นะมนุษย์ก็ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มนุษย์ต้องอยู่กับการใคร่ครวญพิจารณาทบทวนตัวเองกุรอานที่อัลลอฮ์ประทานให้มาจึงไม่ใช่สิ่งที่ มันยุ่งยากนะครับเป็นสิ่งที่ให้มนุษย์เนี่ยเกิดการทบทวนใคร่ครวญเรียนรู้นะกลับไปกลับมานะครับอาจจะเพิ่มเติมตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้มาเผยแผ่อิสลามแน่นอนครับว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่ยุคของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมาจนกระทั่งถึงท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยมันมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายแล้วนะครับประสบการณ์การเรียนรู้ของมนุษยชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคที่อัลลอฮ์เนี่ยตั้งแต่อยู่ในสวงสวรรค์นะครับอัลลอฮ์ พอไม่สามารถที่อยู่ในสวรรค์ได้ด้วยการทำผิด ก็ถูกให้มาอยู่ที่โลกนี้แล้วก็ มันมีประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมาเป็นไม่รู้จักกี่กี่พันกี่หมื่นกี่แสนหรือว่าอาจจะเป็นล้านปีแล้วเนี่ยมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยุคของท่านนบีอาดัมจากจากจากปัจจุบันนี้ที่เราอยู่เนี่ยย้อนไปถึงตอนที่ท่านนบีอาดัมได้ลงมาอยู่ที่โลกนี้เนี่ยมันมันกี่ปีกันแน่นะฮะมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ แต่ประสบการณ์ต่างๆเนี่ย ของมนุษยชาติเนี่ยมันถูกจารึกถูกบันทึกเอาไว้แล้วตั้งแต่ ชั่วโมงนั้นนะก่อนหน้านั้นอีกนะตั้งแต่อยู่ในสวรรค์จนกระทั่งลงมาอยู่บนโลกนะจนกระทั่งมาถึงยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะฮะมันก็ถูกบันทึกประสบการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้น มันไม่น่าจะมี ประสบการณ์ใดนะฮะที่จะเล็ดรอดไปได้จากประสบการณ์ ที่ท่านนบีอาดัมถูกให้ออกจากสวรรค์จนกระทั่งมาถึงยุคของท่านนบีมุฮัมมัดอัลลอฮ์ก็จะจะจะบอกให้ฟังนะจะเล่าให้ฟังในกุรอานทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เเราจึงตระหนักว่ากุรอานนั้นมีทุกเรื่องราวและอัลลอฮ์ก็บอกว่าติบยานัลลิกุลลิชัยนะครับในกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์อธิบายติบยานก็คือใบยีนุนใบใบยีนุนบยานเนี่ยนะฮะชี้แจง นะทุกๆสิ่งนะครับทุกๆสิ่งเลยในกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ชี้แจงทุกๆสิ่งแต่ว่า สติปัญญาความศักยภาพความรู้ความสามารถของมนุษย์เนี่ยไปไม่ถึงในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้จบครบถ้วนสมบูรณ์กับ ความน้อยนิดที่อัลลอฮ์ได้มอบให้อัลลอฮ์ให้สติปัญญามาเพื่อให้เรารู้ว่า เราเนี่ยได้รับได้รับความรู้ความสามารถความคิด ถ้าเราถ้าเป็นคนที่มีสำนึกย้อนกลับไปหาพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนครับเขาจะเข้าใจว่าอัลลอฮ์นั้นทรง ทรงไตร่ตรองทรงพิจารณาทรงยิ่งใหญ่ในความ การคำนวณการใคร่ครวญหรือว่าการคิดพิจารณาของพระองค์นั้นมันยิ่งใหญ่นะครับอัลลอฮ์ให้มนุษย์มาเนี่ยคนละนิดคนละนิดเนี่ยนะครับมนุษย์ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งมีความรู้มีความสามารถจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพื่อให้เรารับรู้ว่าอัลลอฮ์นั้นทรงมีความรู้มีความสามารถทรงคิดพิจารณาอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> อัลฮัมดุลิลละห์การที่เราได้เกิดเป็นผู้ศรัทธาเป็นมุมินนะครับมันเป็นคุณงามความดีอย่างยิ่งยวดนะครับเราต้องพยายามรักษานะพอเราได้เป็นแล้วเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่สิ่งที่จะดีกว่าก็คือรักษานะฮะยืนหยัดยืนยันหรือภาษาอาหรับก็เรียกว่าอิสติกอมะห์นะครับต้องมีความมั่นคงต้องยืนหยัดยืนยันพยายามที่จะอยู่บนหนทางนี้ให้ได้ตลอดรอดฝั่งพยายามที่จะเพิ่มศักยภาพของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมการกระทำต่างๆนะครับสภาพอารมณ์ความรู้สึกจิตใจที่จะต้องหนักแน่นมั่นคงมากขึ้นนะครับมีศรัทธามากขึ้นคิดถึงอัลลอฮ์มากขึ้นในทุกๆอิริยาบถทุกๆการกระทำนะครับนี่คือสภาพของมุมินผู้ศรัทธานะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ต้องการนะครับ อยากให้เราเนี่ยได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งต่างๆเหล่าต่างๆเหล่านี้ด้วยการรำลึกการใคร่ครวญต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะ วันเสาร์ที่ผ่านมางาน เจ็ดหมื่น คำนะครับยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนขออัลลอฮ์ทรงประทานความดีงามให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะฮะ ที่ได้ให้การสนับสนุนร่วมงานนะครับมา ร่วมศึกษาหาความรู้กันมาร่วมงานกับไว้ตลอดตลอดเลยนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นจนกระทั่งถึงห้าทุ่มครึ่งนะครับก็เป็นภารกิจผู้ศรัทธาซึ่งเรากำลังจะ สร้างอาคารนะครับของ White Channel เนี่ยนะฮะ เพื่อที่จะให้แล้วเสร็จนะใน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 สองอาคารเนี่ยอาคารแรกเนี่ยงบประมาณเนี่ยมีแล้วจากการที่พี่น้องได้บริจาคกันมาช่วงก่อนหน้านี้นะแล้วก็เมื่อค่ำคืนนี้เนี่ยก็เป็นอาคารที่สองนะครับเป็นอาคารที่จะ ใช้สำหรับ เป็น ถ้าบอกอเนกประสงค์เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องจะดูว่ามันด้อยค่าไม่ใช่นะฮะคำว่าอเนกประสงค์ของ White Channel ของบอชาริอะห์คณาจารย์ที่คิด ใคร่ครวญกันมาแล้วประชุมปรึกษาหารือไม่ใช่หัวเดียวกระเทียมลีบแล้วคิดเอานะครับเสร็จแล้วก็ไปสร้างตึกไว้กลางนาเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครไปใช้นกไปอุจจาระกันเต็มไปหมดเนี่ยนะครับ คือบางทีเนี่ยทำอะไรเนี่ยมันต้องก็อัลลอฮ์บอกอะแต่ว่าแต่ว่า ไม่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 ตามทำตามที่อัลลอฮ์บอกนะ อัลลอฮ์บอกว่ากิจการภารกิจต่างๆเนี่ยต้องประชุมปรึกษาหารือกันนะครับอันเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย White Channel เนี่ยพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามกรอบตามวิถีทางที่อัลลอฮ์ได้ <coughs> กำหนดเอาไว้นะครับ ก็ เราก็ประชุมปรึกษาหารือกันนะครับว่าอาคารจริงๆเมื่อก่อนนี้อาจจะไม่ได้ครอบคลุมอะไรมากมายแต่ตอนหลังเนี่ย มีการประชุมของบอร์ดชะรีอะห์คณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเนี่ยนะครับว่า อาคารอาคาร บี อาคารที่สองเนี่ยนะฮะอาคารแรกเนี่ยเป็นในส่วนของ การบริหารจัดการเกี่ยวกับสถานี โทรทัศน์ White Channel เพื่อที่จะให้มีศักยภาพนะครับในการที่จะส่งภาพส่งเสียงนะส่งภาพดีๆที่มันมีความพร้อมมูลเนี่ยปกติเนี่ยเราจะเห็นกันแค่ว่าเออเรานั่งอยู่หน้าจอแบบนี้แล้วก็พูดคุยกันไปอธิบายอะไรกันไปแล้วก็หาภาพอินเสิร์ตเข้ามาให้พี่น้องได้รับชมบ้างแต่ต่อไปอินชาอัลลอฮ์ครับในอนาคตเนี่ย มันจะมีเรื่องของ เอ่ออะไรนะเรื่องของการทดสอบการแข่งขันเรื่องของเด็กๆเยาวชนเรื่องของ บันเทิงที่ถูกต้องตามหลักการอิสลามซึ่งมันต้องใช้ระบบที่ที่มันสมบูรณ์มากกว่านี้ในการที่จะส่งภาพที่มัน ครบถ้วนนะฮะที่จะส่งไปแล้วเนี่ยพี่น้องสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยความรวดเร็วด้วยความสะดวกนะครับเพราะฉะนั้นอาคาร เอ ที่พี่น้องบริจาคกันมาครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยกำลังดำเนินการก่อสร้างแล้วก็ <coughs> จะเป็นอาคารที่ส่งสัญญาณภาพสัญญาณเสียงนะฮะที่ดีเทียบเท่ากับ สถานีฟรีทีวีสถานีชัยฏอนทั่วๆไปที่เขากำลังที่เขากำลังพยายามดึงคนไปไปสู่ความไม่ดีเนี่ยนะฮะเราจะดึงกลับมาสู่ความดีงามด้วยภาพด้วยเสียงที่มันครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะที่มันให้มิติต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของอาคาร บี ที่จะสร้างเนี่ยนะฮะมันจะเป็น มัสยิดที่จะละหมาดห้าเวลาตอนนี้เนี่ยที่ที่ที่ไว้ของเราเนี่ยนะฮะวันนี้ขออนุญาตยาวไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันเหลืออีกไม่กี่นาทีนะต้องขอมาอัพพี่น้องด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของการอ่านในเบรกที่สองนะครับทีนี้ในส่วนของเนี่ยปกติแล้วเนี่ยที่ White Channel เนี่ยนะครับเป็นตึกแถวอะฮะพี่น้องเคยเห็นไหมเวลา เราขับรถไปตามข้างๆทางนะตึกเห็นตึกแถวนั่นแหละครับ พี่น้องจินตนาการได้เลยว่าปัจจุบันนี้นะฮะเป็นตึกแถวแบบนั้นนะครับมีอยู่สี่ชั้นมีอยู่สองคูหาก็สองห้องติดกันเนี่ยนะฮะ เป็นตึกแถวแบบนั้นแล้วก็ห้องส่งเนี่ยที่ที่กำลังนั่งทำรายการเนี่ยมันไม่ได้กว้างอะไรนะครับประมาณเนี่ยประมาณสักสี่เมตรนะห้องห้องแถวของ ประเทศไทยเนี่ยก็คือยืนกลางมือสองคนอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะยืนกลางมือสองคนเนี่ยก็ชนข้างฝาแล้วอันเนี้ยอาจจะแคบกว่านิดนึงด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ยาวไปก็อาจจะประมาณสัก สองเท่านะฮะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ในห้องนะฮะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ จัดสรรนะครับโดยเฉพาะยิ่งผอ.ของเราเนี่ยนะเชครีดอร์เนี่ยครับพยายามใช้ทุกพื้นที่นะให้เป็นประโยชน์สูงสุดที่สำคัญที่สุดเครื่องชั้นบนสุดนะฮะเป็น ห้องละหมาดมีละหมาดฟัดดูห้าเวลานะฮะเหมือนกับมัสยิดต่างๆเลยนะครับมัสยิดบางมัสยิดไม่มีละหมาดห้าเวลาด้วยซ้ำนะฮะ ปิดกันไว้แล้วก็วันศุกร์มาเปิดกุญแจปัดฝุ่นแล้วก็มาละหมาดวันศุกร์กันเนี่ยนะฮะพยายามนะครับพี่น้องรณรงค์นะฮะให้มาละหมาดกันที่มัสยิดให้ครบห้าเวลานะครับแถวบ้านผมเนี่ยขนาดกรุงเทพนะฮะในอดีตเนี่ยเมื่อประมาณสัก สี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ปิดเหมือนกันนะฮะปิดเหมือนกันนะครับแล้วก็ล็อกกุญแจไว้พอวันศุกร์ก็มาเปิดปัดฝุ่นแล้วก็มาละหมาดวันศุกร์กันนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็มีละหมาดกันครบห้าเวลาเนี่ยในหลายๆมัสยิดในกรุงเทพคงจะไม่มีแล้วนะฮะไม่มี ที่ว่าปิดมัสยิดไว้แล้วละหมาดเฉพาะวันศุกร์นะแต่ว่าในต่างจังหวัดนี่ยังมีนะครับ ในตามแถวแถวชนบทแถวแถวบ้านนอกนะครับพี่น้องรณรงค์กันนะฮะโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องทางภาคใต้เนี่ย ก็อาจจะไม่สะดวกตอนซุบฮีเพราะว่าพี่น้องออกไปกรีดยางกันแต่เช้าลองไปดูที่ว่าเออมันจะหาที่รวมตรงไหนละหมาดได้ส่วนในเวลาอื่นเนี่ยซูรีอัสรีมักริบอิชานะครับพยายามที่จะมามัสยิดนะให้มันมีอามันอิบาดะห์ต่างๆที่เราจะต้องไปทำร่วมกันนะครับ <coughs> ที่ไว้เนี่ยก็ชั้นบนเนี่ยนะครับเป็นห้องละหมาดแล้วก็เป็นห้องที่ใช้สำหรับอบรม มีการเรียนการสอนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอไปที่ใหม่เนี่ยมันจะกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเราก็มองว่า มีครูบาอาจารย์มีพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยนะฮะที่มีความเข้าใจศาสนาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ น่าจะได้มีการพูดคุยกันสัมมนากันนะฮะอบรมกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการอิสลามที่แท้จริงเนี่ย ซึ่งอัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นที่อาหรับนะครับเกิดขึ้นที่อาหรับเกิดขึ้นที่มักกะฮ์มะดีนะห์เนี่ยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยความรู้ทั้งหมดที่ได้ถูกเรียบเรียงมาเนี่ยนะฮะมันมีความถูกต้องหรือว่ามีเรียกว่าอะไรมีถ้าเป็นหะดีษก็มีซอฮีฮ์มีฮะซันมีอะไรต่างๆเนี่ยตรงไหนที่บรรดาอุลามะเนี่ยเขาได้คิดพิจารณาเอาไว้เนี่ยนะครับ เราจะได้นำมาอบรมมาพูดคุยกันโดยเฉพาะยิ่งบรรดาผู้ที่เป็นบุคลากรทางการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์นะครับน่าจะได้มีการสรุปน่าจะมีการขมวดในวิชาต่างๆว่าเออ ความรู้ที่แท้จริงที่ถูกต้องเนี่ยนะครับที่ มันเป็นหลักการโดยตรงของหลักการอิสลามจากกุรอานจากหะดีษมันมีอะไรบ้างนะฮะ เราก็จะมีห้องอบรมห้องสัมมนานะครับห้องสอนแล้วก็ห้องละหมาดเนี่ยอยู่ในอาคารอาคารอาคารที่อาคาร บี ที่เรากำลังขอรับบริจาคในการก่อสร้างเนี่ยนะฮะแล้วก็เคยพูดกันไว้ในการประชุมนะฮะว่ามันจะมีสิ่งต่างๆมากมายนะครับอาจจะเชิญบรรดาครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ ตามมัสยิดตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยครับเราเชิญขึ้นมามาพูดคุยกันในห้องประชุมใหญ่ห้องอบรมใหญ่ของเราสัมมนาเนี่ยนะฮะเพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เพราะว่าบางคนเนี่ยนะฮะหลายๆท่านเนี่ยได้มีโอกาสเรียนความรู้หาความรู้จากตำรับตำราต่างๆแต่บางครั้งก็เป็นกิตาบที่เป็นภาษามาลายูหรือเป็นภาษาอาหรับนะโดยที่เราไม่ได้มีโอกาสไม่มีประสบการณ์ที่จะไปยังกลุ่มประเทศอาหรับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของศาสนาอิสลามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันถ่ายทอดมาในยุคอดีตเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการผิดเพี้ยนบ้างนะอาจจะไม่ตรงหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปทางวิชาการในเรื่องต่างๆเหล่านั้นบ้างเนี่ยนะครับเราเอามาเรียนรู้กันแล้วก็บางทีเราก็ ตัดสินไปเลยว่าต้องเอาตามหนังสือเล่มนั้นตามตามหนังสือเล่มนั้นตามหนังสือเล่มนั้นเนี่ยนะฮะซึ่งมันไอ้หนังสือต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการรวบรวมของนักวิชาการมาเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกลับไปดูต้นตอว่ากุรอานว่ายังไงหะดีษว่ายังไงแล้วก็บรรดาผู้รู้ในยุคต่างๆเนี่ยเขาได้ วิเคราะห์ได้พิจารณากันแล้วเนี่ยนะฮะความเห็นส่วนใหญ่เห็นว่าตรงไหนเป็นความเห็นที่ถูกต้องมีเหตุมีผลอะไรมารองรับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะในอาคารอาคาร บี นะครับอาคารใหม่ของ White Channel ที่กำลังรับบริจาคนะจะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับพี่น้องที่อาจจะเดินทางมาจากทางภาคใต้นะฮะแล้วก็แวะมาเยี่ยมมาดูงานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้อาคารเนี่ยนะครับในการที่จะรับรองนะฮะพี่น้องนะครับตลอดจนเรื่องของการดูงานเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้ทุกซอกทุกมุมนะครับที่ White Channel เนี่ยทำงานกันอยู่เพราะว่าเราเป็น องค์กรที่เป็นที่ที่พี่น้องเนี่ยนะฮะได้ได้ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับเพื่อเผื่อในอนาคตเนี่ยน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราจะได้เรียนรู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีความจำเป็นมันเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่จะต้องไป สู้กับชัยฏอนสู้กับศัตรูของอิสลามนะครับก็เมื่อคืนนี้ ยอดบริจาคเนี่ยสองล้านห้านะฮะสองประมาณสองล้านห้ากว่าๆนะครับซึ่งจากยอด ที่เรางบประมาณในการสร้างอาคารเนี่ยประมาณยี่สิบล้านนะครับก็คิดว่าคงจะมีการรับบริจาคกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่จะได้งบประมาณตามที่ ตั้งเป้าหมายไว้นะครับประมาณยี่สิบล้านบาทจริงๆแล้วยี่สิบล้านบาทเนี่ยนะฮะถ้าไปซื้ออาวุธสงครามเนี่ยมันจะได้หัวรบนิวไอหัวรบที่เขาไปยิงกันน่ะไปยิงทำลายตึกทำลายอาคารทำลายชีวิตคนเนี่ยนะฮะ ได้ประมาณสองหัวเท่านั้นเองนะได้ได้จรวดสองลูกหรือว่าอาจจะได้ลูกเดียวด้วยซ้ำนะที่มันยิงตูมไปแล้วก็ไปพังตึกที่เราเห็นในภาพข่าวนะฮะนั่นแหละครับ คนที่เขาทำลายล้างอิสลามด้วยการเอาสิ่งต่างๆเอาสื่อมาหลอกเอาอาหารที่ไม่ฮาลาลมาขายเราแล้วก็เอาเงินเอากำไรไปซื้ออาวุธเอามาฆ่าพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราบอยคอตทั้งหมด อะไรที่มันเป็นของยิวของที่ไม่ใช่ของที่จะเอาเอาเอากำไรไปทำลายล้างมุสลิมนะฮะเราบอยคอตทั้งหมดแล้วเราหันมาสนับสนุนมุสลิมนะครับแล้วก็มาช่วยกันสร้างสรรค์ องค์กรอย่าง White Channel เนี่ยนะครับเราได้พิจารณากันแล้วว่าเป็นองค์กรที่ดีที่พวกเรานั้นจะช่วยกันสร้างสรรค์สนับสนุนนะครับเพื่อให้เรานั้นสามารถต่อสู้กับสื่อของชัยฏอนได้นะครับช่วงนี้พักนะฮะสงบจิตสงบใจนะครับ ทุกอย่างหยุดเอาไว้นะครับแล้วก็กลับไปพบพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเข้าเฝ้าไปวิงวอนขอความช่วยเหลือจากพระองค์นะช่วยขอดุอาให้กับพวกเราทุกๆคนเนี่ยนะครับให้ประสบความสำเร็จในการทำงานให้อิสติกอมะให้ยืนหยัดตั้งมั่นอยู่ในแนวทางนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ต้อนรับพี่น้องผู้ชมกลับมาสู่ช่วงเบรกที่สองของรายการจงอ่านนะครับวันนี้เราพบกัน เช้าวันจันทร์นะฮะรายการของเรามีวันจันทร์ถึงวันศุกร์ พอวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเป็นรายการวิถีอิสลามนะครับอาจารย์อามัดโตทิง นะจะมาพูดคุยกับพี่น้อง เรื่องราวที่มีอยู่ในหลักการอิสลามพร้อมกับ ตัวอย่างนะครับมีตัวบทแล้วก็มีตัวอย่างมี ความเห็นนะฮะของนักวิชาการนะครับมาพูดคุยกับพี่น้องเมื่อวานนี้นะฮะก็เป็นเรื่องราวของ การรับประทานอาหารเนี่ยอาหารมันส่งผลต่อ พฤติกรรมของมนุษย์นะฮะมีหลายๆท่านที่ติดตามรับชมรายการจงอ่านแล้ว มันพอเราอยู่แบบนี้แล้วเราก็จะชินนะฮะก็คือเราก็จะตื่นประมาณตีสามตีสามครึ่งตีสองตีสามเนี่ย เราก็จะตื่นเราก็จะไม่นอนดึกเราก็จะนอนเร็วใช่ไหมฮะ